ในเนื้อหาวิดีโอนี้นะก็จะมีในเรื่องของการ ตัดง่ายๆนะไม่ต้องใช้ท่ายากนะครับ หรือ การตัดผมมีแค่นี้จริงๆนะครับอ่ะก็ ย้อนไปในที่ ผมเริ่มเรียนตัดผมแล้วกันนะครับ ก็อาจารย์ก็จะบอกให้ตัดในเรื่องของ นี้นะ ขาวนี่ไถขาวนวลกลืนใช่ไหมนะครับ <coughs> ก็จะเป็นไถขาวนวลกลืนนะครับ ก็ยอมรับว่า แทบจะทุกท่านนะครับคำว่าใหม่ๆนี่ยากจริงๆนะครับ ที่คำว่าไถขาวแล้วก็ไปรับกันที่ นวลแล้วก็กลืนแล้วก็มีสลวยอีกนะ <laughs> จริง ขาวนวลกลืนสลวยอะไรประมาณนั้นนะครับ ในช่วงนั้นที่ผมบอกว่าโอ้ สำหรับผมแล้วมันเป็นการที่ยากนะ ที่เราไปไถขาวแล้วเราจะให้ความขาวเนี่ยขึ้นไปรับกับนวล ก็จะเห็นใช่ไหมครับ เราใช้ปัตเตอร์เลียนเนี่ย ไม่ได้สวมฟันรองนะผมพูดแต่ว่าผมพูดถึงตอนที่ยังเป็นไถขาวนวลกลืนนะ พอไถขาวขึ้นไป อย่างเช่นลูกค้าบอกเอาเป็นรองทรงสูงแล้วกัน ไถขาวขึ้นไปแล้วก็จะไปรับตรงที่นวล ขาวนวลกลืนเนาะ ไอ้ตรงที่จะไปรับตรงนวลนั่นแหละนะครับ มันยากสำหรับผมตอนนั้น มันยากก็คือเราต้องใช้อะไรขาวไถขาวขึ้นไปแล้วก็ไปใช้หวี เล็กหรือหวีใหญ่ เพื่อมาเชื่อมตรงที่ขาว นั่นคือจุดที่ยากสำหรับผมตอนที่ออกหน่วยตัดผมกับอาจารย์นะครับ ต้องบอกว่ายากเลย เพราะว่า ความขาวเนี่ย พอเราทำรับกันไม่ได้ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น ตรงนี้รับได้มาอีกนิดนึงก็เป็นดำแล้วก็เป็นขาวเป็นดำสลับกันหมายถึงว่าเราเก็บ ความ ที่จะไปหานวลไม่ได้นะครับ เราก็มาไถตรงดำขึ้นไปอีก ตรงที่มันดำเราไถขึ้นไปอีก พอมาเห็นตรงนี้ต่ำตรงดำดำต่ำที่ยังไม่เชื่อมกับขาวไถขึ้นไปอีก มันก็เกือบจะเลยเกณฑ์รองทรงสูงครับ เพื่อนๆก็อาจจะนึกภาพออกนะ เพราะว่าช่างใหม่ก็อาจจะเป็นช่วงนี้เหมือนกันนะครับสำหรับ ไอ้ตรงที่ว่าไถขาวแต่ว่าเราไถตามขึ้นไปเอาเฮ้ยมันจะเลยเกณฑ์รองทรงสูงแล้วเฮ้ยจะกลายเป็นนักเรียนไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือแบบว่า ก็เลยเกณฑ์สูงขึ้นไปบ้างนะครับ มันก็ คือเราไถตามขึ้นไปเนาะมันยังไม่รับกันเราก็ไถตามขึ้นไป มันก็เลยจะกลายสูงนะครับ ผมจะพูดสื่อถึงว่านี่ถ้าไถขาวแบบนี้นะ สมมติไม่ได้ใช้ฟันรองนี่ ก็ไถขึ้นไปอ้าวเก็บยังไม่ได้อีกเฮ้ยไถขึ้นไปอีกอ้าวก็เลยกลายเป็นสูงขึ้นไปซะงั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็ ตัดไปนานนะครับ ก็หลายหัวผ่านไป ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ พอเวลากลับมาแล้วผมก็ ถ้าแบบนี้ไม่ไหวแล้วมันตัดคือแบบไม่ใช่สไตล์แล้วมันแบบยากว่ะถ้าไถขาวนวลกลืนเนี่ย ผมเป็นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของผมก็คือแบบว่า ถ้ากูไม่เอาขาวแล้วกูเปลี่ยนเป็น นวลไปเลยดีกว่า นวลกลืนไปเลยนะครับผม <laughs> ก็ออกไปตัดตามหมู่บ้านนะครับอันนี้ไม่ได้ไปตัดตามเรียนนะส่วนไปตัดตามเรียนก็จะตัดแบบที่อาจารย์บอกว่าอาถ่ายขาวนวลกลืนอีกนะครับแต่ว่า ให้ผมก็ติดแต่ตรงนี้แหละนะครับทีนี้ผมออกไปตัดตามหมู่บ้านตัวเองนะอาจไปตัดให้ญาติหรือ ลูกหลานแบบนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นใช้ฟันรองนะครับ ทีนี้ผมใส่ฟันรองเบอร์1เข้าไปเลย ผมคิดว่าจะไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาแล้วความขาว ไถขาวเนี่ยไม่เอาแล้วเอาแม่งนวลกลืนไปเลยนะครับ ก็คือใช้ <laughs> ฟันรอง เบอร์1ใส่เข้าไป ก็ไถตวัดเหมือนเดิม ก็ตัดให้เด็กลองดูลองเบอร์1ไถขาวนวลกลืนแต่กลายเป็นเบอร์1สวมเข้าไปก็เลยกลายเป็นนวลกลืนขึ้นไปเลยอ้าวเฮ้ย มันไม่มีขาวเข้ามาทำให้เรายากอะนะครับ คือมันไม่มีขาวเข้ามาทำให้เรายากอีกต่อไป คือมันจะไม่แหว่งขาวอีกแล้ว เพราะมันกลายเป็นนวลกลืนขึ้นไป อ้าวทีนี้ผมบอกเฮ้ย แบบนี้มันก็ได้นี่หว่ามันไม่ต้องมาขาวอะไรอีกแล้ว นะครับ ผมก็เลยเป็นจุดนั้นเลยที่ผมตัดสไตล์นี้ขึ้นมานะครับ ก็มีหลายท่านชอบถามเข้ามามากผมเลยมาทำคลิปนี้บอกว่าทำไมถึงใช้ฟันรองเบอร์1นะครับทำไมไม่ตัด ขาวแล้วก็ไล่ระดับขึ้นไปล่ะอาจารย์นะครับคือตัดมาคือตัดแล้วเราใช้ฟันรองเบอร์1แล้วเราตัดแล้วเราไม่เครียดนะครับ ไม่เครียดว่าจะมาต้องเป็นขาวเป็นนวลไม่ต้องมาเป็นขาวแล้วก็มาไล่ระดับอะไรนะครับ ตอนแรกที่ผมฝึกตัดนะ ผมเลยรู้สึกว่า นี่สิตัดแล้วไม่เครียดไม่ต้องมารอว่าความสูงจะเลยเกณฑ์ขึ้นไปหรือมันจะขาวบ้างดำบ้างนะครับนี่ผมก็ใช้ฟันรองเบอร์1มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ผมชอบ ตัดฟันรองเบอร์1นั่นเองนะครับ ก็เลยตัดไปตัดมามันก็เลยแบบ ทั้งชอบตัดเบอร์1ทั้งไม่เครียดนะครับอันนี้เลยก็คือแบบถ้าตัดผมเราไม่เครียดนะ เราจะไปได้เร็วและไกลนะครับ แต่ถ้าเราตัดแล้วมีความเครียดซีเรียสเอ้ยแม่งตัดไปแล้วบอกมันใช่ทางกูหรือเปล่าวะ มันใช่พรสวรรค์กูไหมเนี่ยแบบนี้มันก็เริ่มไฟในตัวเราก็จะเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงบอกช่างใหม่ว่า ไปตัดที่โรงเรียนนะครับ บางทีอาจารย์บอกที่เราบอกให้เราตัดนะ บางทีก็เราก็ไม่ค่อยจะถูกชะตาในทรงที่อาจารย์บอกให้ทำผมก็เลยแบบเอ้ยไปลองทำเองนะครับ ไปลองแบบหาจุดที่ตัวเองว่าไปได้ก่อนนะ ทีนี้พอเราไปได้เราตัดไปได้ลื่น ตัดได้เร็ว จากใช้เวลาสัก 20-30 ก็ลดเวลาลงมาเรื่อยในการตัด แล้วเราค่อย เราคล่องแล้วเราค่อยมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนอะไร ก็มาเปลี่ยนในเรื่องของไถขาวนะครับ เพราะว่า คนที่มาตัดทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาแบบเบอร์หนึ่งตลอดใช่ไหม บางทีคนที่สูงอายุหรือคนแก่เขาก็แบบว่าถ้าเบอร์หนึ่งมันก็จะยาวเร็วเขาก็บอกเอาข้างขาวเลยไอ้หนุ่มใช่ไหมล่ะ เราก็จะได้ตัดขาวได้เหมือนกัน เพราะเราได้ขึ้น เพราะเราได้ไถประเยอปัตเตอร์เลียนขึ้นข้างขึ้นกรอบได้เร็วขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยมาฝึกในเรื่องของขาวละทีเนี้ย นะครับ แต่ว่าก็ตัดได้นะครับ ขาวก็ได้เพราะว่าเราคล่องตัวนั้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็แบบยังไงล่ะ คือจะบอกว่าผมก็ กลายเป็นชอบตัดฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ ผมก็จะไม่ ตัดไถขาวจนเท่าทุกวันนี้เลยนะครับ เวลาลูกค้าสั่งขาวก็ค่อยตัดขาวนะครับ ก็คือตัดเป็นสไตล์ของตัวเอง นะครับ แล้วจุดหนึ่งที่ผมชอบ ตัดฟันรองที่มีความเงาก็คือ วันนั้นผมเจอลูกค้ามาประมาณสัก 5-7 คนนะครับ เท่าที่จำได้นะ เขาบอกว่าเออร้านนี้ดีเนาะไม่ไถเกี้ยงไถเกียนให้ด้านข้าง เอ้า ก็ มีคนชอบเหมือนกันนี่หว่าเขาบอก ที่จริงแล้วผมตัดออกไปผมจะไม่ค่อยสนใจนะครับ เพราะว่า ก็ เหมือนที่อาจารย์เคยสอนไว้นะครับ เข้ามาตัด10คนไม่ได้ชอบเราทั้ง10คน เพราะฉะนั้น อย่าใส่ใจให้มันมากนะครับ ถึงแม้เราจะตัดให้เขาดี ให้เขานานตัดให้เขาเนี้ยบขนาดไหนโอ้โหนะครับ เขาก็บอกว่าเราตัดช้า นะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่ชอบเรา เพราะฉะนั้น จึงตัดเป็นสไตล์ของเราเถอะสายไหนตัดเร็วก็ตัดเร็วไป สายไหนตัดช้าก็ตัดช้า สายไหนพิถีพิถันก็ทำพิถีพิถันของท่านไปนะครับ สายไหนชอบตัดแล้วชอบพูดชอบคุยท่านก็ทำแบบนั้นไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนชอบในสไตล์การตัดการพูด การทำ บริการของท่านเองนะครับ ส่วนที่ท่านที่เขาไม่ชอบ เขาก็บอกว่าโอ้ยพิถีพิถันเกินไปจะรีบไปธุระนะเห็นไหมนะครับ ส่วนคนที่เขาชอบเขาก็ทำให้ดีเนาะสะอาดสะอ้านผมไม่ติด ก็สามารถไปทำงานได้เลย ก็มีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะครับ ในเรื่องของการตัดเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ เข้ามา10คนเขาอาจจะชอบเราแค่4คนก็ได้ อีก6คนเขาไม่ชอบเขาก็ ไม่ชอบเขาก็ไม่ได้มา ส่วนอีก4คนที่เขาชอบเขาก็มา4คนที่เขาชอบนี่แหละเขาก็อาจจะบอกต่อไป ก็อาจจะแตกกอออกไปแตกขยายลูกค้าฐานลูกค้าออกไป ไอ้พวก4คนที่บอก คนใหม่เขาก็มาลองตัดดู กลับมาใหม่4คนบอกก็กลับมาตัดอีกประมาณ10คนก็อาจจะชอบ5คนอีก5คนเขาก็ไม่ชอบเรา แค่นั้นเองครับอย่าไปให้ลูกค้าอย่าไปทำให้ลูกค้า แบบว่าต้องมาชอบกูทั้ง10คนเลยไม่ใช่นะครับเพราะว่าท่าน อาจจะกลายเป็นตัด หลายสไตล์รวมกันนะครับ เพราะว่าบางคนชอบตัดช้าเนียบๆส่วนอีกบางคนชอบเร็วไปธุระส่วนอีกบางคนชอบพูดแต่ว่าช่างไม่ชอบพูด นะครับเพราะฉะนั้นต้องตัดเป็นสไตล์ของเรานะครับ อันนั้นการที่แล้วเขาจะชอบไม่ชอบมันก็อยู่ที่เขาเราตัดทำหน้าที่ของเราไปเคลียร์ลูกค้าออกแค่นั้นนะครับ อ่ะย้อนกลับมาไอ้ที่5 ถึง 7 คนที่ชอบว่าเงานะครับอ้าวเข้าทางผมเลยทีนี้นะครับผมชอบตัดเงาเฮ้ย นะครับมันปริ้งขึ้นมามันเหมือนว่า มีกำลังใจเลยว่ามีคนชอบตัดเงาก็ที่จริงแล้วเขาอาจจะตัดไปไอ้โกกผมย้อมผมก็ได้มั้ง <laughs> นะครับช่วงนั้นก็มาตัดรัวกันเลยแบบชอบเงาบางคนก็บอกเอาเบอร์2นะครับอุ้ยมีคนชอบเงาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนั่นก็อาจจะเป็น ในแบบมุมมองที่เข้าข้างตัวเองนั่นแหละ <laughs> ก็เลยเป็นการจุดชนวนให้เกิดการตัดฟันรองเบอร์1มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับ ที่ว่าทำไมชอบตัดเบอร์1นะไม่ชอบไถขาวนวลกลืนนะครับ นะครับแล้วก็ลูกค้าก็จะกลับมาเยี่ยมเราได้เร็วนะ <laughs> ทำไมล่ะนะครับเราก็ไม่ได้ไถขาวไงนะครับก็เราไถฟันรองเบอร์1ก็จะมีตอผมเงาอยู่แล้ว อีกไม่นานเขาก็ยาวเขาก็มาหาเรานะครับผม <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะครับแต่ก็มีความจริงด้วยแหละนะ ครับการตัดผมก็ ไม่มีอะไรที่ง่ายเกินไป และก็จะไม่ยากจนเกินไป ถ้าเราทำให้ไม่ยากนะ บางทีท่านบอกว่า เออ ผมตัดมาแล้วได้ 20 กว่าหัวไม่เห็นพัฒนาเลย อาจารย์ ผมว่าจะขายอุปกรณ์แล้วนะ ผมจะเลิกนะครับ โอ้โห พี่นะครับ ขอให้ตัดไปได้สัก 100 หัวเถอะนะครับ ไอ้ 20 หัวเนี่ยผมว่ามันยังไม่เป็นจุดเริ่มต้นสักเท่าไหร่เลยนะครับผม <laughs> นะครับ ขอให้สู้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีช่องทางโซเชียลเรียนกันเยอะเลยนะครับ สมัยก่อนผมดูแต่แผ่นซีดีนะครับ มาเปิดในเครื่อง DVD ดูนะครับ ก็ยากกว่านี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ช่างใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ให้ตัดเป็นสไตล์ของเรานะครับ ในเรื่องนี้ก็ย้ำแต่ว่าให้ตัดเป็นสไตล์ของเรา นี่เห็นไหมของผมตัดแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ บางท่านก็บอกว่าดูได้บ้าง ไม่ดูได้ ดูไม่ได้บ้างนะครับ หรือเออก็พอดูได้แต่ไม่สวยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าผมก็แบบว่านะครับ ขอให้เรารู้ว่าฐานลูกค้าเราในแต่ละวันเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนใครจะว่าสวยไม่สวย มึงตัดเท่ากันไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรนะครับ เรารู้ว่ารายรับของเราได้เท่าไหร่ แค่นั้นพอ ก็ขอโฆษณาสักเล็กน้อยนะครับสำหรับการจัดส่งเก้าอี้นะครับผม
เก้าอี้ตัดผมจากร้านก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ค่ะ ได้รับแล้วค่ะ จากร้านก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ แกะออกเบิ่งแล้วค่ะ จากร้านก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะสั่งเก้าอี้ตัดผมหรืออุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดก็ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หรือจะสแกนเป็น QR code Line ก็ได้นะครับ หรือช่องทาง Facebook นะครับ ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ก็ได้ครับผมนะครับ นี่ก็สามารถสแกนไลน์ QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับผม จะตอบได้เร็วกว่าการโทรนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ